สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับจากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ วันนี้ก็ได้ทำ ช่วงบนของเว็บไซต์นะครับ โอ้ยอีกแล้วคันนี้อู้ เสียอะไรทุกวันเนาะ ทำดีเสียทุกวันเอาใครมาแล้ว
ไม่เสียนอนไม่หลับ มีกล่องปลดรอบไหมครับ
อะไรนะ
กล่องปลดรอบ
อ๋อ ใส่คันนี้นี่
ครับ
เดี๋ยวไปดูก่อน เมื่อพ่อหนุ่มอยากใส่กล่องปลดรอบนะครับ อ๋อนี่ ไหน ไหนเองอยู่ไหนนี่ นี่ รูปหล่อซะด้วยนะเองเนี่ยอยู่บ้านไหนนะลืมแล้ว
บ้านลำดวนครับ
อ๋อลำดวนเนาะ กล่องปลดรอบนี้ตัดที่ 13,000 รอบนะครับ 13,000 รอบ แล้วก็ จะติดตั้งกับเวฟ 110i คันนี้นะครับ ช่างใหญ่ของเราถอดแล้วก็ ตั้งวาล์วให้ใหม่ด้วยรู้สึกว่าวาล์วจะยันนิดหน่อยคันนี้ฟังเสียงดูแล้วไปไหน เดินก่อนเลยถือไปด้วย เปลี่ยนเสร็จก็จะให้เจ้าของลองครับว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ สำหรับกล่องเดิมกับกล่องปลดรอบ กล่องปลดรอบ เวฟ 2014 นะครับ เวฟปี 2014 นะครับผม ครับก่อนจะ ใส่กล่องปลดรอบนะครับแถมตั้งวาล์วให้ด้วยนะครับ เพราะว่ารู้สึกวาล์วจะยันตอนขับมา ฟังเสียงดูแล้วยันครับ ก็เลย ตั้งวาล์วให้ใหม่นะครับ ลดเพลงกันหน่อย ตามด้วยน้ำมันเครื่องด้วยนะครับกระเทินแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเลย ในเมื่อจะติดตั้ง กล่องปลดรอบแล้วนะครับโซ่มันหย่อนก็ จะปรับแต่งให้เลย เพื่อ จะแรงกว่าเดิมแล้วก็ จะเกิดอันตรายได้นะครับ ปรับโซ่หน่อยนะครับช่างบุญห่อ test ครับ test กล่องเดิมก่อนนะครับได้เลย เจ้าของจัดเองนะครับวันนี้ ลองปลดรอบ ตัวนี้ ลองดูได้ครับ จัดไปเลย ทึม
ไม่ติดโค้ด
ไม่มีครับ นี่ ยาวเลยยาว ประกอบแล้วจะได้เทส เจ้าของลองเองเลยนะครับงานนี้ แล้วก็มารายงานตามความเป็นจริง ได้80อย่ามาโกหกว่า103เด้อเอาตามความเป็นจริง <laughs> อะไรเก็บโทรศัพท์อีกที ขับรถ ต้องระวังเก็บโทรศัพท์ เลยครับ โอ้ทำไมขับ ท่อเดิมเหรอท่อเดิมนี่นาย
ครับ
อ๋อแล้วเป็นยังไง
เร็วกว่าเดิมครับ
แรงกว่าเดิมไหม พอใจไหมนี่
เข้าใจครับ
อ๋อ คือมันยังไงไหลเลย
มันไหลกว่าเดิม
อ๋อเป็นท่อเดิมด้วยนะครับ และท่อผ่ามีไหมนี่
ไม่มี
อ๋อ สำหรับรถคันนี้ท่อเดิมกล่องปลดรอบอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นเดิมทุกอย่าง ก็แต่ง แบบเรียบๆนะครับใส่ โลหน้าหลังยาง225 17สเตอร์หลังก็32เตอร์หน้า14โซ่ชุบโครเมียมนะครับ ตกลงไอ้นายความ ใส่กล่องไปแล้วรู้สึกพอใจไหม
เข้าใจครับมันเร็วกว่าเดิมมันไหลกว่าเดิม
อ๋อโอเคครับ
อืม
ครับสำหรับแล้วเจ้าของก็ผมรู้สึกพอใจนะครับ
ที่ร้านมีท่อผ่าหมกไหมครับ
ผ่าหมกนี่
ครับ
อ๋ออันนี้ท่อเดิมนะครับอยากได้ท่อ ถ้าใส่ท่อผ่าหมกอันนี้ไป ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะคอท่อจะเป็นคอ ประมาณ26มิลนะครับ มีบุญท่อเอาท่อมาสิ มีมอกนะครับท่อนี้ นี่นะครับ มีมอกกำกับด้วยนะครับงานนี้เป็นผ่าหมกเอาวางลงดูสิ แกะมาเลย บรรยากาศ PTP Moto นะครับ นี่นะครับ มองเห็นมอกไหมนี่
เสียเลยมา ความจริงรถเสีย
มีจำหน่ายนะครับที่ร้านท.มอเตอร์ของเรานะครับสำหรับท่อ TP Moto ผ่าหมกครับงานนี้อ้าวบุญห่อใส่ไป ในเมื่อลูกค้าต้องการสติกเกอร์เราก็จัดให้ได้นะครับ นี่นะ สติกเกอร์ มีปัญหาอะไรโทรมาเบอร์นี้เลยเด้อ
ครับ
อันนี้ครับงานนี้เจ้าของว่าขอลุยเองเลยนะครับ ทางร้านจะลดให้ไป20 บาท <laughs> ส่วน ด้านหลังก็คือบุญหอช่างหอนะครับ TP Moto นะครับสำหรับท่อผ่าหมกตัวนี้ เป็นท่อที่มีมอก.กำกับนะครับ แต่เสียงก็ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าบิดหมดปลอก
พัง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 
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
เสียงมันจะออกแบบนี้ พัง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 
ท่อผ่าหมก บวกกล่องปลดรอบ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจ้าของลองอีกรอบหนึ่ง นะครับ พึ่ม อะไรออกมาเนี่ย ยายแก้ว
อ๋อ ลืมเปิดกุญแจ
รถเรา อันนี้เราพูดว่ารถนี้วิ่งดีขึ้นท่อก็ดัง
มันพูดเหมือนกันเลยครับ
ฮะ
คันนี้พูดเหมือนกันครับ
หลังจาก ได้ท่อผ่าหมกของ TP Moto นะครับเจ้าของก็ อยากลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะเอาไปซ้อนสาว เดี๋ยวก็เป็นบก คืนบอกว่ายังไม่มีสาว
มาแล้วนะครับ นั่น เป็นยังไงครับ
วิ่งดีกว่าเดิมครับ
กระชูดกว่าเดิมใช่ไหม
ครับ
โอ้โห แล้วรู้สึก เป็นยังไงบ้าง พอใจ
พอใจครับพอใจมากครับ
พอใจ โอ้โหพอใจมาก ท่อนี้วิ่งดีอยู่เนาะแล้วก็ดัง
เสียงไม่ค่อยดังครับ
ไม่ดังมาก
เสียง
ดังนุ่มๆ
นุ่มๆ
ครับผ่าหมก แต่มันมี3รูให้แต่ไม่ต้องแปลงถ้าแปลงเมื่อไหร่ก็ดังเด้อ
สามรุ่น
ครับครับแต่ก็ไม่ต้องแปลงหรอกครับนี่แหละ นะครับเจ้าของพอใจนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชม